สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ วันนี้เราก็เตรียมใส่บาตรนะคะ ค่ะก็กับน้องอาชินะคะ น้องอาชิก็จะมีกับข้าวนะคะ ที่แม่อาชิมาทำให้ ใส่บาตรทำบุญนะคะ ยายอุ่นก็มี มี มีเก้าอี้ใหม่แล้ว
มันยังก็อื้อเหือชื่อได้หรอ
อืม ค่ะก็จะมีนะคะย่าก็จะมีนมนะคะ ใส่บาตรนะคะ เช้านี้นะคะ แล้วก็
ยัง
กับข้าวแม่อาชีทำแล้วก็ติข้าวเหนียวเรานะคะ คือเราขาดไม่ได้ต้อง ใส่ข้าวเหนียวทุกเช้านะคะ เป็นตามประเพณีเนาะยายอุ่น
อืม
ต้องมีข้าวเหนียว
ติดตามก็ให้มีจะเก้า ก็ดูลำบากมาก
ตามประเพณีแต่เก่าแต่ดึกดำบรรพ์มา
โอ้ฝนตกขึ้นนี่นะโอ้
ฝนตกแห้งแห้งแต่หน้าพะไม่ได้
เอาเขาเอา
เมื่อเอไปเบิ่งเมื่อเช้านี่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ น้ำเขามีอันนั้นเขามีแห้ง เพราะฉันขี้ดินลายมันว่าฝนตกคาห้วยที่ฐานมานี่นี่ ฮะ เออทอแต่ในบ้านแท้เฮาพี่ละ
อืม
ทั้งลมทั้งฝนมันมาฮอดนี่แล้วแล้วก็ฮอดห้วยที่ฐานทางก็ไม่ได้
มันเลี้ยงกะถึง
อืม กายสิ
ยักษ์นั้นคือ
อ่ะไปแล้วอันนี้เจ้าเห็บไปกับอาชีแล้ว ยายโอ๊ตคือมีมาปลูกหันปลูกนี่เสือเดี๋ยวนี้เนาะมาอึมาแต่งมัน
ไปเอ็ดปุ๊บก็โห
มันไปเฮ็ดอยู่สิเลย
ปุ๊บปุ๊บก็มองเขาปุ๊บอ่ะ
แต่หน้าบ่
แต่ว่าเออ
นี่มาปลูก
คือประจำวันนะจ๊ะ แต่ไม่จะจ่ายมันไม่ใช่ ก็แล้วล่ะนะครับเราจะมกหน่อไม้มกหน่อไม้
มันมีอะไร อ๋อ นกที่หลังคาบ้าน
เออมันทำไม
บ้านอันนั้นของบ้านของพี่แบงค์ หลังคามันมาอยู่ด้วย นกเอี้ยง
มันมาหรือว่ายังหรอ
ยัง อ้าว สารสลิงต่อแล้วนะคะ หน้าแล้งผัด แกะมะขาม
อืม
หน้านี้ก็จะสานสลิง ให้ลูกหลานไปซ่อน
ได้ ทุกอย่างเขาขาย
ขาย <laughs> อันนี้คืออาชีพเสริมของยายอุ่นนะคะ
อืม ขายก็ได้สองอย่าง
ขายสวิงนะสานสวิงขายเนาะยาย
ขายก็ได้ อืม
แล้วเพื่อไปตัดหอบมาเฮ้อสบัดนี้
ถือไปหอกอ่ะ
สักบาท
ชาวบ้าน
ทราบาทแล้วก็ลดลงก็ได้ร้อยแปดสิบ
อืม
สักมื้อยังได้ด่างหนึงค่ะนี่
โอ้ไม่รักเลยอ่ะ
ป้า <laughs> เปิดละได้
มาทับขนุ่นเอา
อ่า
ข้าวเช้า เขาเอาเงี้ยก็ลูกมากจะกี่ขี้วะ สารสลิงเสียกองจะเขาคนกระโปรงยังงเขา
บ่ เออ
เขาอย่างเนื้อสารก็คืนนะ ทั้งเรื่องจะเก้าสารก็นี้เนาะ
บ่ โอ
มาสารเพลงอยู่เจ๊งอยู่นี่ล่ะ
้ บ่
อืมก็จะโง่ไง
<laughs> โอ้ชี้ชี้ไปเอาอันนั้นมาเฮ้ยอย่าอุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสต็อปเสลอโนสต็อปตัวเลยดีบัดนี้
อืม
อ่ะยายเอามาแบ่ง คุณวาลีซื้อให้ย่าแหละ
เออ เอ
แล้วก็พอดีเอามาให้ย่าก็มาแบ่งยายอุ่น
อสาธุ ได้ก็ได้แล้วเด้ออันเขาเรียกว่าเฮ้ยี
คุณวาล
นั่งอันโทดำเนาะ
นางวาลี จ้า
เออ
งาดำ
นั่ง นั่งว่านี่เอ้ยยายก็ได้รับแล้วเด้อก็ขอให้มีสุขกายพละใจเด้อความเจ็บยังได้ความไข้ยังมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงได้ จะไปหาเงินได้มือกำหาข้ามได้มือโกบหอบกินหอบข้านนอนรับเขาจะได้เงินมือนอนจึงเขาจะได้เงินแสนเบนฝ่ามือเขาจะได้แก้วมณีโคตรโทษหายยังมาผ่านม่านหายมายังมาเบกได้ นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าทุกกระเป๋าทุกหมูทุกวันเด้อเจ้าคิดจะเงินก็เงินไหลนองคิดจะช่องก็ช่องไหลหนูคิดจะเงินคำแก้วยังไหลทั้งมาสู้กระเป๋าทุกหมูทุกวันเด้อแล้วก็เงินพันมีเฮอขาดบ้านเงินล้านมีเฮอขาดกระเป๋าได้คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮออยู่ดีไม่แห้งตลอดชีพเด้อลำโลลำโลช่วยหัวรางวัลที่หนึ่งเด้อ
จ้า
อันนี้ยังส่งสำเร็จเลยโอ้ย
ขอบคุณคุณวาลีนะคะ พอดีซื้อพอดีเพื่อนสั่งมาแล้วก็คุณ
เออ
ก็คุณอ่าอีกคุณหนึ่งซื้อให้สี่กระปุกแล้วทีนี้ก็คุณวาลีก็ สั่งให้อีกแล้วก็แล้วย่าก็เลยบอกว่าโอ๊ยเอาไปแบ่งยายอุ่นเพราะว่ายายอุ่นก็
อืม
ขาดเนาะแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยบำรุงสายตาบำรุงทุกอย่างยาย
อืม
ค่ะเป็นยังไงดีขึ้นเนาะกินกับเขานะบอก
โอ้ตาก็คือแจงก็เฮ้ยจะต้องอ่ะมันแยกแยะข้อก็ไม่เห็นอันนี้เถอะ
กินแล้วแจ้ง
นี่น่ะ เออค่อยไปเขาต้นก็เห็นก็จริงอ่ะโมชะโลอยู่
นั่นแหละ
โอ้ยจะได้อีเด็กกันเหรอ
เออ
เฮ้เฮ้ไปเยอะจะฝากซื้อว่ะ
<laughs> อืม
อืม
มีซื้อละเห็นมันได้หลายคนกลับมาแบ่งเฮ้อ
เออบอกเขาเช้าคนวัดมาเยอะเรากินแล้วตาเราแจ้งกัน
อ่า
อืม
นั่นละก็เราก็บอกกินนะย่ากินนะคนก็กินหมดกระปุกหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วก็อันนี้ละแล้วก็ค่อยกลับมาเฮ้อเจ้าแล้วก็เฮ้อยายโอ๊ตแน่ว่าเราไปเฮ้อยายโอ๊ตแน่แบ่งเดี๋ยวกิน
เออ กันจุกินของอีเจ๊แล้วมันไม่จุเออ
เอออันนี้ผัด
อืม
อันนี้นะแล้วว่ามันเป็น ไม่ได้ผลิตดอกอาหารเสริมเป็นงาสกัดน้ำมันงาน่ะนะยาย
อืม
สกัดแต่งาดำเลยเฮาและ
อืมคือ
กินแล้วเป็นบำรุงกระดูกบำรุงเพลอไปนั่นนี่ล่ะ
ก็จะไม่รู้ที่หน่อยแล้ว
เล่น
เอาได้ที่เลิศดัง
บ่
สองสามเดือน
ว่าไม่ได้ทำเองแหละ ไม่โอ๊ตไปซื้อ จะเอาหัวอัน
คอยเว้าอยู่ของคอยคอยเอาลงกระสอบเดียวผัดกินแน่ขายแน่แหละไปเอาของอีฝนมันไปฝนมีอยู่น่ะ
ผมได้บ่
อืมก็เอา
ตักเอาโลดยังเอาเงินเท่ามันคอยเว้า
เยอะอีเพชรเอาไปให้กิน
วันนี้ข่าวดีจะยาย คุณพี่เพชรสมรชัยพรเลี้ยงน้ำปั่นแม่น้องอาชิ
โอ้
ห้าสิบแก้วค่ะเอาน้ำแข็งลง
มื้อนั้นก็ห้าสิบแก้วเนาะมื้อนั้นก็เนาะ
วันนั้นก็คุณสมรกันทวงศ์อันนี้คุณสมรเพชร อ่าชัยพร เอฟ ซี จาก
ต้องเห็นบ่
ค่ะไม่คนคนละคนแต่สมรเหมือนกัน เมื่อก่อนเมื่อวันนั้นน่ะผ่านสาปานน่ะ
สาวปานสาว
คุณเพชรสมรกันทวงศ์น้องน้องเพชรสมรอันนี้เป็นคุณพี่แล้ว พี่เพชรสมรชัยพร
เออขอบคุณเราหลายๆเด้อ
เออเมื่อนี้นะเจ้าจะกินน้ำปั้นบ่หรือจะกินน้ำมะพร้าวปั้นเพื่อเหลือไปสร้างได้เด้อ
ไม่ได้ขอกินกระโดดเลยเฮ้ยมันเย็นกันละแหละ
บ่
ย่านเป็นวัดเป็นอัน เออหน้ามันเลย
รสชาติบ่แย้มเบิ่งกันในกล้อง
โอ้เด็กโอ้ยก็จะได้อีเดีว่าตาพัดคือแจ้งเฮ้ยว่ะ
แล้วพอดีได้กินสองกระปุก
เออ
ค่อยเอามาว่าแล้วค่อยอ่ะ ลืมมาให้ยายละ
ที่เลิกปะเอคือไม่เห็นปะเอ
ไม่เห็นบ่
ยับมาบังหนู
ไม่เห็น
งับอีก
เห็นบ่ เห็นบ่คนนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะที
อันละ
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนแล้วเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ล้างมือลูกไปล้างมือไปไปล้างมือก่อนเร็ว
ไปไม่ล้างมือนะ
ล้างมือแล้วค่อยมาจับอันนี้เร็ว โอ้ยมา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 ล้างมือก่อนโอ้ไม่ได้เลย
เบิ่ง เบิ่งในแปลงเขาปลูกทุกคืนนี่นะ เพชรปลูกทุกคืน
อ่ะดีดีที่ดีล้างมือเนี่ย ล้างมือแล้วเธอบ้าน
อันบีเอชื่อ
ที
ขายแล้วเราไม่ซื้อ ไปซื้อฮะ
มามาจับเกาะมาจับคอมพิวเตอร์ลูก
นี่เป็นเพอดจับนมจับโลด
ลองเจอดู
ถอดกึบเด้อ
พอเจอ มา เอาสาธุก่อนสาธุก่อน ขอเงินดอกไม้ที่มาถวายพระพุทธถวายน้องเงินกราบไหว้พระสงฆ์
เบิ่งในอายข้าวกันนะโตโตอยู่
ขอพระทานของข้ามันแก้วขอใครกับใครมาขอให้ข้าพเจ้าเป็นอันดีกับใครแค่นี้คือ อ้าวสาธุก่อนสาธุก่อนลูก สาธุอ่ะเก้วนี่
กินแต่เช้าผัดไม่ได้นุ่งแต่มากระเดงเลย
สาธุพร้อมไหมลูกครับพร้อมไหม
แต่เช้า เนี่ย
ครับเออ
ตื่นมาไปนอนยังเถียง
อาจารย์ตีโป่งบ่
เออเห็นแสงไฟอยู่บ่
เออ
ว้าวโอ้ยไปตะฝนแล้วเนาะว่ะฝนแห้งทาง
สาธุสาธุพร้อมลูกสาธุพร้อม
ตีตีโป่งป้อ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 งหลังนึงเขา
เออก็เท้าทางฝูงได้แนวนึงละพูดหัวไปได้
เอาเถอะ
มือสี่เมื่อ
นี่อันได้มือมันนี่แหละ
เอาคันหนึ่งอันหิ้วเอาเด้อ
โอ้
หนึ่งสวยว่าฮ้อนวันหนึ่งจะมีผัวเย็น
โอ้ จับไป ลองมันเย็น มันจะไปว่าหอนโอ้ย
เดี๋ยวมา
คนที่สามคนกับโปกเลยเลย ที่จะมีกับคนกับโปก เอาที่เห็นหน้าเห็นโหนดบ่คำหูไม่ได้
พูดมาโปกเนี่ยลงมา
อืมเห็นขบาดไม่ได้ว่าโต้ยจะได้ไหม
จ้อยบ่
อืม
เราเป็นเราเป็นเบอร์
เป็นโรคเป็นไข้ล่ะ
อืม เป็นลูกคุณหรือลูก ตับลูกไก่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
น่ะคง
คู่แบบโป๊กอัน
พูดมาโป๊ก เราเรา
โอ
โปกมาจำ
ไม่สำบาย
้ตอนอยู่
ภาษา